ทรงกลมโลหะกลวง2ใบ มีผิวบางมากมีรัศมี2เซนติเมตรและ4เซนติเมตร มีจุดศูนย์กลางร่วมกันทรงกลมอันนอก ต่อกับดินซึ่งถือว่าศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์ทรงกลมอันในมีประจุบวกอยู่ 0.2 นาโนคูลอมถามว่าที่จุดศูนย์กลางของทรงกลมทั้งสองมีศักย์ไฟฟ้ากี่โวลต์ ถ้าระยะทั้งหมดอยู่ นะโทษทีนะครับถ้าระบบทั้งหมดอยู่ในสุญญากาศ ตัวนี้นะครับแล้วก็วาดภาพออกมานะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ วงนอกแล้วก็วงในนะครับ วงนอกเขาบอกว่าต่อกับสายดินครับ โอเคนะ ซึ่งครูจะบอกเลยนะครับว่าต่อกับสายดินนะครับประจุนะครับ พวกอิเล็กตรอนก็จะไหลลงดินหมดนะครับความต่างศักย์ตัวนี้ก็กลายเป็นศูนย์นะครับ โลกของเรามีความต่างศักย์เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปต่อกับโลกเราความต่างศักย์นะครับผิวนอกก็จะกลายเป็นศูนย์ด้วยนะครับ โอเคนะคราวนี้ เจ้าตัว นี่นะครับ วงในนะครับเขาบอกว่าในวงในนั้น มีประจุนะครับ 0.2 นาโนคูลอมนะครับ เพราะฉะนั้นครับ จากสมการนะครับ V เท่ากับ K Q ส่วนด้วย R นะครับ ก็มาแทนค่าเลยนะครับ K คือ9คูณ10กำลัง9นะครับ ค่า Q คือประจุนะครับ 0.2 คูณ10กำลังลบ9คูลอมนะครับ R คือนะครับ ระยะตรงนี้นะครับ ระยะ R ซึ่งเขาโจทย์เขาก็บอกมานะครับคือ2เซนติเมตรนะครับ2คูณ10กำลังลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นความต่างศักย์นะครับเมื่อคำนวณออกมาได้แล้วนะครับ ก็จะตอบ 90 โวลต์นะครับก็ง่ายๆนะครับข้อนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าโลกเราเนี่ยเมื่อต่อสายดินลงไปนะครับโลกเราเนี่ยมีความต่างศักย์เป็นศูนย์นะครับเนี่ยโลกเรา นะ the world นะครับ มีความต่างศักย์เป็นศูนย์รู้ได้ไงครับว่าความต่างศักย์ของโลกนะฮะ มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็เพราะว่าถ้าโลกเราเกิดมีความต่างศักย์นะครับ ก็คือ เราก็คงจะต้องเสียชีวิตกันไปแล้วใช่ไหมครับก็คือโลกเราเนี่ยไม่ว่าจะมี ฟ้าผ่าลงไปเท่าไหร่นะครับประจุของโลกเราเนี่ยครับมันก็จะกระจายออกไปนะครับในโลกเรามันใหญ่ใช่ไหมครับ ความต่างศักย์ของโลกเราก็เลยกลายเป็นศูนย์นะครับไม่ประจุนะครับไม่มากพอที่ทำให้โลกเรามีประจุได้นะครับ เพราะฉะนั้นความต่างศักย์ก็เลยเป็นศูนย์ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ